สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาส่องเสียงพากย์จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันต่อนะ โดยใน part ที่แล้วเนี่ย เราได้ส่องเสียงพากย์ของตัวละครหลักไปแล้วนะ คราวนี้เนี่ยก็ถึงตาของเหล่าเก้าเสาหลักกันแล้วนะ โดยเวอร์ชั่นที่ผมนำมาเปรียบเทียบนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน original ภาษาญี่ปุ่นนะ สามารถหาดูได้ทาง Netflix เลยนะ กับอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เป็นเวอร์ชันภาษาไทยของบ้านเรา ซึ่งที่ผมนำมาเนี่ยเป็นของการ์ตูนคลับนะครับ ซึ่งบอกเลยนะ ว่าสามารถหาดูได้ฟรีๆผ่านทาง LINE TV เลยนะ มีครบทุกตอนแล้วด้วยนะตอนนี้ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ ผมจะไม่แสดงความคิดเห็นอะไรนะ มันแล้วแต่คนจะชอบมากกว่า แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ แต่ว่าคอมเมนต์ให้เกียรตินักพากย์กันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลย โทมิโอกะ กิยู
泣くな。絶望するな。そんなのは今することじゃない。お前が打ちのめされてるのは分かってる。家族を殺され、妹は鬼になり。
จงอย่าร้องไห้ และอย่าได้สิ้นหวัง ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาทำแบบนั้น ฉันเข้าใจว่านายกำลังทุกข์ทรมาน ครอบครัวต้องถูกฆ่าตาย แถมน้องสาวยังมากลายเป็นอสูร
生殺与奪の権を他人に握らせるな。惨めったらしくうずくまるのはやめろ。そんなことが通用するなら、お前の家族は殺されていない。
อย่ามายอมให้คนอื่นตัดสินความเป็นตายแบบนั้นสิ เลิกก้มหัวยอมแพ้อย่างน่าสมเพชได้แล้ว ถ้าทำแบบนั้นแล้วได้ผล ครอบครัวของนายก็คงไม่ถูกฆ่าตาย
全集中、水の呼吸、11の型、なぎ。
เพ่งจิตรวมปราณ ปราณวารี กระบวนท่าที่ 11 ผิวน้ำสงบนิ่ง
โคโจ ชิโนบุ
もしもーし、大丈夫ですか？
สวัสดีค่ะ เป็นอะไรไหมคะ
ああ、それは走馬灯ですね。一説によると、死の直前に人が走馬灯を見る理由は、今までの経験や記憶の中から。
อ๋อ นั่นคงเป็นภาพระลึกนะคะ ตามที่ศึกษามา การที่คนเราจะเห็นภาพระลึกก่อนตายนั้น เป็นเพราะว่ากำลังนึกย้อนหาทางเลี่ยงความตาย
わあ、すごいですね。手のひらから糸を出しているんですか？こんばんは。今日は月が綺麗ですね。
ว้าว น่าประทับใจจังเลย ปล่อยใยจากฝ่ามือได้งั้นเหรอคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พระจันทร์สวยจังเลยนะคะ
かわいいお嬢さん、あなたは何人殺しましたか？
คุณหนูผู้น่ารัก คุณฆ่าคนไปแล้วกี่คนเหรอคะ
人の命を奪っておいて何の罰もないなら、殺された人が報われません。
目玉をほじくり出したり、お腹を切って内臓を引きずり出したり。
ถ้าช่วงชิงชีวิตผู้คนไปแล้วไม่ได้รับโทษทัน แบบนั้นคนที่ตายก็หมดห่วงไม่ได้ คงต้องควักลูกตาออกมา หรือจะคว้านท้องเอาเครื่องในออกมา
虫の呼吸、蝶の舞、戯れ。
ปราณแมลง ระบำผีเสื้อ หยอกเย้า
鬼殺隊虫柱、胡蝶忍。私は柱の中で唯一鬼の首が切れない刑事ですが。
หน่วยพิฆาตอสูรเสาหลักแมลง โคโจชิโนบุ ฉันเป็นเพียงคนเดียวในหมู่เสาหลัก ผู้เป็นนักดาบที่ฟันคออสูรไม่ขาด
まあ、できて当然ですけれども。伊之助くんなら簡単かと思っていたのですが、できないんですか？できて当然ですけれど。
แต่ว่าไม่ว่าใครก็ทำได้อยู่แล้วค่ะ นึกว่าอิโนสึเกะคุงจะทำได้ง่ายๆซะอีกนะ ทำไม่ได้เหรอคะเนี่ย ทั้งที่ใครๆก็ทำได้แท้ๆ
頑張ってください、善逸くん。一番応援していますよ。
พยายามเข้านะคะเซนิสึคุง ฉันเอาใจช่วยเธอที่สุดเลยนะ ว้าว
เรนโงคุเคียวจูโร่
鬼をかばうなど明らかな隊律違反。我らのみで対処可能。鬼もろとも斬首する。
การปกป้องอสูรมันคือการฝ่าฝืนกฎหน่วย พวกเรามีสิทธิ์ลงโทษกันเองได้ ตัดหัวเขาไปพร้อมกับอสูรเลย
心より尊敬する親方様であるが、理解できないお考えだ。全力で反対する。
ถึงจะเป็นนายเหนือหัวที่ผมนับถือจากใจ แต่ผมก็ยอมรับไม่ได้ครับ ขอคัดค้านหัวชนฝา
それにしてもあの少年は入隊後間もなく十二鬼月と遭遇しているとは、引く力が強いように感じる。なかなか相まみえる機会のない我らからしても羨ましいことだ。
ทั้งอย่างนั้นเจ้าหนุ่มนั่นเข้าหน่วยมาไม่ทันไรก็เข้าปะทะกับ12อสูรจันทรา รู้สึกได้เลยว่ามีแรงดึงดูดสูงสำหรับพวกเราที่ไม่ได้พบเจอบ่อยนักก็นับว่าน่าอิจฉามากเลย
อุซุยเทนงิน
ならば俺が派手に首を切ってやろう。誰よりも派手な血しぶきを見せてやるぜ。もう派手派手だ。
งั้นฉันจะตัดหัวหมอนี่อย่างอลังการเอง จะให้เห็นละอองเลือดที่อลังการกว่าใครให้ดู เอาแบบอลังการสุดๆ
話が地味にぐるぐる回ってるぞ、アホが。人を食ってないこと、これからも食わないこと、口先だけでなくド派手に証明してみせろ。
พูดจาจืดชืดวกไปวนมาชะมัดเลยเจ้างั่ง ไม่เคยจะกินคน จากนี้ก็ไม่คิดจะกินอย่างนั้นเหรอ อย่าเอาแต่พูดแล้วพิสูจน์ให้มันอลังการดูหน่อยสิ
คันโรจิ มิซึริ
こんな可愛い子を殺してしまうなんて、胸が痛むわ。苦しいわ。
นี่จะต้องฆ่าเด็กน่ารักแบบนี้จริงๆเหรอ ปวดใจจริงๆเลย ทรมานจัง
でも疑問があるんですけど、親方様がこのことを把握してないとは思えないです。
うん。
勝手に処分しちゃっていいんでしょうか。
คือฉันสงสัยอยู่นะคะ ฉันไม่คิดว่านายเหนือหัวจะไม่ทราบถึงเหตุการณ์คราวนี้หรอกนะคะ มาลงโทษกันเองแบบนี้น่าจะดีแน่เหรอ
富岡さん、離れたところに一人ぼっち。かわいい。
คุณโทมิโอกะแยกตัวออกไปยืนโดดเดี่ยวอยู่คนเดียว น่ารักอ่ะ
ฮิเมจิมะ เกียวเม
ああ、なんというみすぼらしい子供だ。かわいそうに。生まれてきたこと自体がかわいそうだ。
อ๋อ ช่างเป็นเด็กที่น่าเวทนาจริงๆ ช่างน่าสงสาร แค่ได้เกิดมาก็น่าสงสารพออยู่แล้ว
ああ、鬼に取りつかれているのだ。早くこの哀れな子供を殺して解き放ってあげよう。
อ๋อ เขากำลังถูกอสูรครอบงำอยู่ รีบๆฆ่าเด็กผู้น่าสงสารคนนี้เพื่อปลดปล่อยเขากันเถอะ
โทคิโทมุอิจิโร่
なんだっけ、あの雲の形。なんて言うんだっけ。
เมฆก้อนนั้นเป็นรูปอะไรกันนะ เรียกว่าอะไรนะ
親方様のお話を遮ったらダメだよ。
จะไปขัดจังหวะตอนที่นายเหนือหัวกำลังพูดอยู่ไม่ได้นะ
อิงูโระ โอบาไน
拘束もしてない様に俺は頭痛がしてくるんだが、胡蝶めの話によると隊律違反は富岡も同じだろう。
เห็นมันไม่โดนจับมัดเอาไว้แบบนั้นแล้วมันทำให้ฉันปวดหัว จากที่โคโจได้เล่ามาโทมิโอกะก็ฝ่าฝืนกฎหน่วยด้วยไม่ใช่เหรอ
なんとか言ったらどうだ富岡。
จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอโทมิโอกะ
ชินาซึงาวะ ซาเนมิ
鬼を連れたバカ隊員ってのはそいつかい？
ไอ้โง่ที่พาอสูรมาด้วยคือหมอนั่นเองเหรอ
一体全体どういうつもりだ。
นี่แกคิดจะทำอะไรกันนะ
鬼が何だって坊主。鬼殺隊として人を守るために戦える？そんなことはな。
ありえねえんだよ、バカが！
อสูรนี่มันทำไมนะเจ้าหนู ต่อสู้ปกป้องคนในฐานะหน่วยพิฆาตอสูรเหรอ ไอ้เรื่องแบบนั้น มันเป็นไปไม่ได้หรอกเจ้าบ้า
ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าคอมเมนต์ให้เกียรตินักพากย์กันด้วยนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน